วันนี้ก็นับว่าเป็นวันที่เป็นวันที่สี่แห่งการบวช เป็นสามเณรเนาะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองนั่งแล้วก็กำลังจะหลับ หรือว่าถ้านั่งตัวไม่ตรงนะก็ให้ตรงๆนะ เดี๋ยวมันจะหลับไปดิ แล้วก็จะปวดหลังด้วย นั่งสมาธิหรือสวดมนต์ก็ทำให้เรา เป็นการประคองสติทุกวันทุกวัน ทำเวลา เช้าบ้างเวลาเย็นบ้าง หรือเวลาที่เรามีโอกาสเราไม่ได้เราไม่ได้ สวดมนต์เราก็นั่งสมาธิ สักห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีก็ยังดี เราตั้งใจมาบวชไม่เป็นระยะเวลา ถือว่าไม่ได้นานนะนิดหน่อยก็ว่าได้ ก็ถือว่าเป็นเจตนาที่ดีนะของสามเณรที่ตั้งใจมาบวช ก็น่าอนุโมทนาด้วย การที่เรามาบวช ทรงผมเราก็เปลี่ยนก็คือผมเราก็ไม่มี เป็น skinhead หัวโล้นว่างั้นนะ เสื้อผ้าเราก็ใส่จีวรนะ ผมก็ไม่ได้เหมือนโยม เสื้อผ้าก็ใส่จีวร ศีลเราก็มีเยอะกว่าญาติโยมทั่วไป ไม่ไม่ได้เหมือนแต่ก่อน เหมือนที่เราสวดมนต์ว่าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเพศของเราต่างจากจากต่างจากคฤหัสถ์แล้ว เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย หมายถึงว่าเพศของเราต่างจากคฤหัสถ์ญาติโยมแล้วไม่ได้เหมือนญาติโยม ฉะนั้นถ้าเราเมื่อเราเริ่มที่จะไม่เหมือนญาติโยม แล้วเราเองก็มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงนะ ลึกๆ หลวงพี่ก็คิดว่าคิดอย่างนั้น เชื่อว่าพระพุทธเจ้านี่มีจริงก็เลยอยากจะมาบวช เป็นพระบ้างอย่างพระอาจารย์ก็บวชเป็นพระ แล้วบวชเป็นสามเณร หลายคนก็ได้มาวัดแล้วก็มาสวดมนต์ ก็เชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีจริงๆ พระธรรมมีจริงๆพระอริยสงฆ์มีจริงๆก็เลยตัดสินใจที่จะมาบวช แต่การที่เราได้มาบวช เป็นพระหรือว่าเป็นเณร มาบวชปุ๊บ ก็จะให้ได้บุญเต็มร้อยปั๊บมันก็ยังไม่ได้บุญเต็มร้อยมันต้องเติม เหมือนกับ เหมือนกับโอ่งน้ำ หรือว่าถังน้ำ เปิดเอาไว้ แต่ก่อนมันก็มีน้ำอยู่นะ แต่มันอาจยังไม่เต็ม แต่เมื่อเราได้มาบวช เราได้มาวัด อุบาสิกาอุบาสกก็ได้มาวัด เราก็มาเติมน้ำ อีกนะ เพื่อจะให้น้ำมันเต็ม เพราะแต่ก่อนน้ำมันก็ยังไม่เต็ม เราจะมาเติมน้ำใส่อีก เราจะ เราก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรในการเติมน้ำ แม้แต่ว่ามันจะขัดกับอุปนิสัยของเรา ขัดกับความชอบของเราที่เป็นอยู่ก็แล้วแต่ ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็ไม่ได้บุญนะ มันไม่ได้บุญ สิ่งที่เราเคยทำเป็นฆราวาสญาติโยมนะ อย่างพระอาจารย์บวชตั้งแต่เป็นบวชเป็นเด็กๆ แรกๆเอ่ยไม่คิดจะบวชเป็นเป็นพระนะ เพราะว่าดูแล้วมันรักษาเยอะ ก็เลยไม่อยากจะบวชเป็นพระ เพราะศีลเยอะ ก็เคยคิดเหมือนสามเณรเหมือนกัน หรือว่า ตอน ตอนที่เป็นสามเณรก็คิดจะจะบวชสักสิบห้าวันนี่นะ เพราะว่าถ้าเรามาบวชนานๆเนี่ยมันคงจะเล่นอะไรไม่ได้ จะไปดูบอลโลกก็ไม่ได้ หรือว่าจะไปเล่นเกมเหมือนชาวบ้านก็ยังมันก็ยังไม่ได้ ถ้าเล่นก็ต้องหลบๆซ่อนๆทำมันก็ เราเป็นเณรเป็นพระเนาะ ต้องตัดสินใจตั้งแต่แรกๆในการบวชเลย ถ้างั้นเราไม่บวชดีกว่า หลวงพ่ออาจารย์คิดในใจแต่ก่อน เพราะว่าถ้าบวชแล้วมันทำพวกนี้ไม่ได้ เพราะทำไปนี่ทรงผมเราก็ไม่เหมือนชาวบ้าน ผ้าเหลืองเราก็ใส่อยู่ โยมญาติโยมก็มากราบเราอีกต่างหาก อาหารการกินเราก็ต้องไปซื้อเอา ซื้อไม่ได้อีก ต้องให้โยมมาส่งมาใส่บาตรให้ ชีวิตของเรานี่มันแตกต่างจากญาติโยมหลายๆอย่าง แต่ก็เราเราก็อาจจะเห็นคนที่ดูเล่น เกมบ้าง ดูบอลบ้าง ทำผิดศีลบ้าง อันนั้นเราก็อย่าเอาเป็นประมาณ เราจะเอาเป็นประมาณไม่ได้ เราก็ดูแล้วก็ผ่านๆไป เจตนาของเรามันไม่เหมือนกัน ดังนั้นตอนที่พระอาจารย์เป็นเด็กๆ ตอนที่บวชสิบห้าวันนี่ ที่อยากจะสึกก็เพราะเหตุนี่แหละ อันหนึ่งนะ เพราะว่า มันไม่เล่นเหมือนแต่ก่อน ไม่ได้ดูบอลเหมือนแต่ก่อน ไม่ได้ ไปหาเล่นเกม ไปหาเล่นกับ เล่นอะไรที่เคยทำเหมือนเป็นเด็กๆนะ พูดง่ายๆ มันขัดกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ เพราะว่าถ้าเราบวชก็ต้องเลือกที่จะไม่เอาสิ่งเหล่านี้ ถือหรือจะมีบ้างก็ให้มันน้อย ให้มีขอบมีเขต จนเรา นอนดึก หรือว่าตื่น ตื่นก็ สวดมนต์ก็ทันบ้างไม่ทันบ้าง บุญกุศลก็ไม่เกิดขึ้น ก็เลยคิดคิดอยู่นานนะก็เลยไปขอโยมแม่ว่า อยากจะบวชสักสิบห้าวันแล้วก็จะสึก แต่โยมแม่ก็ไม่ยอมให้สึก ก็เลยอยู่ถึงทุกวันนี้ แต่ว่า เมื่อรับปากโยมแม่ว่าจะบวชให้แล้ว แล้วจะเอาบุญให้โยมแม่ พระอาจารย์กับสามเณรก็จะรู้สึกเหมือนกันนะคือ ตั้งใจบวชให้โยมแม่เหมือนกัน แต่ของพระอาจารย์อาจจะนานหน่อยคือเกือบสามสิบปี ของสามเณรก็สี่วัน อีกไม่กี่วันสามเณรก็จะลาสิกขาแล้ว อันนี้เล่าให้สามเณรให้ท่านทั้งหลายฟังจะได้ เอาเป็นเครื่องระลึกเตือนตัวเองไว้ เมื่อพระอาจารย์ตัดสินใจที่จะบวชแล้วก็เลยเอาวะ ถ้าโยมแม่ขอเรา เราก็ตั้งใจบวชแต่การที่จะบวชมันก็ต้องทำความเป็นพระทุกอย่าง อะไรที่เป็นอะไรที่ทำให้เป็นเณรสมบูรณ์แบบเราก็ต้องทำ อะไรที่เป็นพระสมบูรณ์แบบเราก็ต้องทำเช่นกัน เหมือนเราเดินเหมือนเราคิดที่จะ เดินลุยตมอย่างนี้ เราจะเอาแต่ว่าสนุกดีอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องเอาทั้งตม ทั้งความสกปรก ทั้งความเหม็นเนี่ยนะ ทั้งความไม่สะอาดเสื้อผ้าเลอะ เราก็ต้องเอามาหมดทุกอย่างนะ เราจะเลือกเอาบางอย่างไม่ได้ แม้เราจะเราจะหาเหตุผล ว่าอย่างอื่นแต่เราก็ต้องยังไงก็ต้องโดน มันก็ต้องสกปรกมันก็ต้องเหยียบตม มันก็ต้องเหม็นอยู่ดีชั้นใดนะ แม้ถ้าเราตัดสินใจที่จะเป็นพระหรือว่าเป็นสามเณรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอามาให้หมดทุกอย่างนะ เราจะเลือกเอาบางอย่างที่เราชอบใจไม่ได้ หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปฏิโปที่แม่แตงนะท่านเล่าให้ฟัง ท่านเคยไปเที่ยวนรกสวรรค์ท่านมีอภิญญานะ ตอนนี้ท่านละสังขารแล้ว ท่านเคยมาที่กุฏิสุนทรจิตแห่งนี้ ท่านบอกว่าท่านไปเที่ยวนรก แล้วไปเห็นราวเหล็กราวเหล็กอันหนึ่ง แข็งเลยล่ะราวเหล็กแต่ว่าเอาเอาจีวรที่เราใส่ เอาไปพาดไว้ พาดจนราวเหล็กเนี่ยมันเอ็นเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาเอ็นเลย ทำไมต้องไปพาดเอาจีวรพาดด้วยก็พระไม่รักษาศีลนี่แหละพระเณรไม่รักษาศีล เมื่อเวลาตายไปแล้วก็ ก็ต้องไปลงนรกนะ ลงอบายภูมิพูดง่ายๆลงอบายภูมิ ขนาดราวเหล็กที่ว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน มันเอาจีวรพาดมากๆเข้ามันยังเอ็นเลยคิดเอา ที่สามเณรลองคิดดูว่าท่านทั้งหลายลองคิดดูว่ามันจะขนาดไหน แสดงว่าการที่เราไม่รักษาศีลรักษาพระวินัยนี่ มันมีโทษตามมามหาศาลเลยนะ ในขณะที่เราบวช คนที่เกิดมาแล้วหน้าตาดี หน้าตาหล่อรูปรูปร่างผิวพรรณดีก็เพราะว่าเมื่อเมื่อเป็นฆราวาสเป็นโยมรักษาศีลห้า หรือเป็นพระรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดหรือเป็นสามเณรรักษาศีลสิบข้อ แล้วก็รักษาข้อวัดสิ่งที่กิจใดที่ควรเป็นสามเณร กิจใดที่ควรเป็นพระได้สมบูรณ์แบบ คนนั้นก็จะมีหน้าตาสดใสเบิกบาน หน้าตาดี ตอนนี้เรา อาจจะยังไม่เข้าใจถึงสิ่งที่พระพุทธองค์สอน แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีนะ มันมีแต่ว่าความ สติปัญญาเรามันมีเท่านี้ แต่เราก็ควรเชื่อพระพุทธเจ้าเอาไว้ ถ้าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่เป็นจริงเหมือนว่าเนี่ยพระพุทธองค์คงไม่ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมโพธิญาณนะ พระศาสนาคงไม่อยู่ถึงทุกวันนี้นะ ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่ การตรัสรู้นั้นก็มีอยู่ คนทั้งหลายทั้งโลกก็จะเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่สมณะควรทำ พระควรทำ สงฆ์ควรทำ แทนที่เราจะเอาเหตุผลของตัวเองว่า เราชอบอันนั้น เราไม่ชอบอันนี้ อันนั้นมันของเรา แต่เมื่อเรามาเป็นพระเป็นเณรแล้ว เราก็ต้องดูว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าอะไร กิจของสามเณรทำอะไร ของพระทำอะไรบ้าง เราควรทำมันนั้นให้ได้ ตัดใจฝืนใจเอาแล้ว ขอให้สวดมนต์ก็สวด อย่างเราบวชไม่นานเราก็ ควรที่จะให้พรยถาสัพพีนี่ก็ต้องให้ได้ คำลาสิกขาเอง หรือคำกล่าวลาสิกขาก็ต้องท่องให้ได้ ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือสวดมนต์ทำวัด ถ้าไม่ได้ก็ต้องอ่านให้คล่องๆไว้ มันจะได้ติดตัวไป เพราะเราตั้งใจที่จะมาเป็นพระเป็นเณร ที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังนี่ ไม่ใช่ว่าพระอาจารย์จะสอนแต่ผู้อื่น สอนตัวเองเลยนะ ตัวเองก็ทำเหมือนกัน เพราะตั้งใจทำมาก่อนแล้ว จึงจึงสอนผู้อื่นได้ ได้เต็มปากเต็มคำ เพราะว่าตั้งแต่เด็กไปบวชมา ตอนแรกจะบวชสิบห้าวัน เพราะว่าห่วงเล่น ห่วงดูเรื่องดูทีวีบ้างอะไรบ้าง แต่พอโยมแม่ไม่ไม่ให้สึกก็เลย ก็ต้องบวชต่อ อีกอย่างก็รักแม่เลย นึกถึงตอนที่ น้ำมูก มันหายใจไม่ออกแม่ก็ เอาปากมาดูดน้ำมูกให้ นึกถึงตอนถ่ายหนักไม่ออกแม่ก็เอามาล้วงให้ ก็เลยมานึกในใจคนเดียว ตอนนั้นเป็นสามเณรอายุสิบสองขวบ ก็เลยมาคิดว่า จะมีผู้หญิงคนไหนเนาะที่ทำกับทำให้เราได้ขนาดนี้ เอาละ ถ้างั้น ถ้าโยมแม่ขอให้เราบวชซะหน่อย เราก็บวชให้โยมแม่ดีกว่า เพื่อเป็นการทดแทนพระคุณของโยมโยมพ่อโยมแม่ ท่านให้ชีวิตท่านเลี้ยงเรามา อีกอย่างเราก็ยังไม่มีครอบครัวมาก ก็เลยตัดสินใจบวชเพื่อทดแทน พระคุณของท่าน ที่ท่านได้ให้ชีวิตเรามาเลี้ยงเรามาจนโตถึงทุกวันนี้ แต่เมื่อเราตัดสินใจที่จะบวชเป็นสามเณร ณ ณ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สิ่งใดที่เป็นของเป็นของสามเณรก็ต้องทำมาให้หมดทุกอย่าง จะเลือกทำเฉพาะ ชอบเวลาบิณฑบาตฉันข้าว หรือจำวัด อย่างนี้สามอย่างสี่ห้าอย่างไม่ได้ มันต้องเอามาทุกอย่างเลยนะ สิ่งใดที่เป็นสามเณร ที่ทำให้เราได้บุญกุศลสั่งสมบุญนะไม่ใช่สั่งสมบาป สั่งสมบุญขึ้นในใจ ทำให้กิเลสมันเบาบางไม่ใช่สั่งสมกิเลสให้มันหนาขึ้นนะ ถ้ากิเลสให้หนาขึ้นก็โอ้ยก็เป็นโยมดีกว่าแล้ว มาบวชแล้วก็กิเลสมันก็หนาขึ้นก็จะเป็นบาปติดตัวเราไปนะ แทนที่ว่าจะเป็นบุญติดตัวนะมันจะเป็นบาปติดตัวเราไปตลอดชีวิต เวลานึกถึงตอนไหนก็ยังรู้สึกเศร้าหมองโอ้เรามาบวชครั้งหนึ่ง เราก็น่าที่จะตั้งใจมากกว่านี้นะ ตัดใจมากกว่านี้ อันนี้อันนี้ก็ต้องหาอุบายสอนตัวเองในขณะที่เราได้เป็นสามเณรในขณะที่เราได้เป็นพระ ก็ต้องหาอุบายสอนตัวเองเช่นนี้ ไม่เช่นนั้นใจเราจะตกต่ำไปเรื่อย เพราะว่า ความขี้เกียจมีทุกคนนะพระอาจารย์ก็ขี้เกียจเหมือนกันแต่ฝืนเอา ความขี้เกียจก็มี อยากจะดูทีวีเหมือนชาวบ้านก็มีก็ฝืนเอา อยากจะอยากจะทำอย่างอื่นอยากจะกินแล้วก็นอนก็มีแต่ฝืนเอา อยากจะนั่งอยู่เฉยๆก็อยากทำมันก็ฝืนเอา ถ้าไม่ฝืนไม่ทำไม่หัดแล้ว มันมันก็จะเป็นพระที่ดีไม่ได้เป็นพระที่รักษาศีล รักษาพระวินัยไม่ได้เป็นพระที่เป็นเนื้อนาบุญไม่ได้ เหมือนถ้าเราเมื่อถ้าเราเอาหินหินอันหนึ่งนะ ลองนึกดูว่าหินก้อนหนึ่งเอาไปตั้งตั้งไว้ ถ้าเรา ไม่ได้แกะพระไม่ได้เอาสิ่วไปตอกพระ ถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วมันจะเป็นพระไม่ได้นะมันต้องอาศัยแกะมันต้องอาศัยแทะมันต้องอาศัยตอก ทั้งแกะแทะตอกนะ เอาตะปูบ้างเอาค้อนบ้างทุบ มันจึงสามารถจะเป็นพระ งามๆเหมือนที่ตรงหน้าเราให้เรากราบเราไหว้ได้ ฉันใดนะ เราจะเป็นพระที่ดีหรือเป็นสามเณรที่ดีหรือเป็นคนที่ดี หรือไม่ดีก็ไม่ดีมากก็เป็นคนที่ ได้มาสร้างบุญบารมีบ้าง ถึงว่าจะไม่ได้สร้างบารมีมากก็ไม่สั่งสมกิเลสในใจนะสั่งสั่งสมบาปในใจมาก เราก็ต้องอาศัยการขัดการเกลา เวลาที่ครูบาอาจารย์ดุด่าว่ากล่าว สมมติมาอยู่กับพระอาจารย์เวลาพระอาจารย์เล่าพูดอะไรให้ฟัง แม้แต่เรา จะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเราก็ฟังเอาไว้ อย่าได้ เบื่อหน่ายในการ ฟังเบื่อหน่ายในในคำสอนในในเวลาที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนเพิ่นบอกไว้ มันมันก็จะเป็นเป็นทรัพย์ติดตัวของเราของสามเณรไป ตอนนี้เรายังทำไม่ได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราทำไม่ได้นะเดี๋ยววันหน้าก็ทำได้เอง แต่มันก็ต้องอาศัยการฝึกการหัดการฝืนใจ แต่ก่อนพระอาจารย์เป็นสามเณรเด็กๆตัวเล็กสิบสองขวบเลยนะลองคิดดู จะตื่นมาตีสี่ครึ่งนี่ง่วงนอนมากเลยนะ แต่ก็ เอาตื่นวะเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะดุแล้วก็หมู่คณะก็ตื่นด้วย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะมาตีตามาทำวัดสวดมนต์ไม่ทันเขาก็ต้องรีบตื่นตอนเช้า ทีนี้เสร็จแล้วก็ ตื่นแต่เช้าไม่พอนะก็ต้องไปกวาดลานวัดนะครับก็ไปกวาดเขาอีกตีตีสี่ครึ่ง แล้วก็บิณฑบาตก็ก็ไกลด้วย แต่ก่อนบิณฑบาตที่ร้อยเอ็ดนี่ไม่ได้มีลูกศิษย์เดินตามนะ เดินอยู่คนเดียวนะเดินถือหิ้ว ต่องแต่งเดินกว่าจะมาถึงวัดนี่ เมื่อยมือหมดเลย ลำบาก ฝึกมาอย่างนั้นนะแต่เป็นสามเณร ไม่งั้นมันอยากลาสิกขาเลยถ้ามันสบายคงจะไม่ลาสิกขานะ มันลำบากก็เลยอยากจะลาสิกขา อยากจะสึกไปให้เป็นญาติโยมให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยมันจะได้ กิน กินข้าวแล้วก็นอนอยากทำอะไรก็ตามอัธยาศัย อันนั้นอันนั้นคือความคิด แต่คงจะเป็นบุญเก่าด้วยแล้วก็โยมแม่ครูบาอาจารย์คอยตักเตือนคอยบอก ก็เลยอยู่ถึงทุกวันนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อาศัยอาศัยครูบาอาจารย์ดุด่าว่ากล่าวพระอาจารย์ก็ฟังไม่ไม่เบื่อ ฟังไว้ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ฟังเอาไว้ไม่ขัดไม่ขืนไม่ฝืน แล้วก็พยายามทำที่ตามที่ท่านสอน ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรท่านก็ดุด่าว่ากล่าวก็เราก็รับเอาหมดทุกอย่าง ไม่เบื่อหน่ายต่อการที่ครูบาอาจารย์ท่านดุด่าว่ากล่าว หรือพ่อแม่ว่าให้ดุด่าว่ากล่าวเราก็ฟังเอา เราจะไม่เบื่อไม่หน่าย ถ้าเราทำได้อย่างนี้ชีวิตเราจะเจริญไปเรื่อยๆนะ คนไหนที่ไม่ดุด่าไม่ไม่เหน็ดเหนื่อยไม่เบื่อต่อคำที่ครูบาอาจารย์สอน ต่อคำที่ครูบาอาจารย์บอกต่อคำที่พ่อแม่ดุด่าว่ากล่าวหรือสอน วันนี้ได้บ้างไม่ได้บ้างเราก็พยายามทำ ท่านอาบน้ำร้อนมาก่อนหรือพระธรรมบวชพระพุทธเจ้าสอนท่านก็เป็นพระพุทธเจ้ามาก่อนครูบาอาจารย์ก็ผ่านมาก่อนแล้ว ถ้าไม่ดีจริงๆท่านคงไม่แนะนำนะ เราจะทำยังไงเนาะมานั่งคิดนอนคิดดู จะทำไงเราจึงจะตื่นเช้าได้ทำยังไงดีเราจึงจะสวดมนต์ไหว้พระได้เป็นปกติ ทำยังไงเราจะเดินจงกรมนั่งสมาธิได้เป็นปกติ ทำยังไงดีเราจึงจะมีสติระลึกรู้ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ทำยังไงดีเราจึงจะ ทำบุญเพิ่มบุญกุศลได้อยู่ตลอดเวลา หรือไม่ตลอดก็ทำบุญอยู่ตลอดจิตใจเป็นบุญอยู่ตลอด ทำยังไงดีเวลาที่เราเป็นทุกข์เวลาที่เราไม่สบายใจ เราจึงจะหาอุบายมาสอนตัวเองได้ มาข้อมามามาคิดมาคุ้นคิดพิจารณาเอ๊ะทำยังไงดีว่า ให้มันเป็นอยู่อย่างเงี้ย แต่ก่อนพระอาจารย์ทำครั้งแรกก็มันคือเครื่องอยู่นะเพราะว่ามันไม่เคยทำ ทั้งโดนพระดุทั้งโดนเพื่อนดุทั้งครูบาอาจารย์ดุด้วย ทั้งทำต้องตื่นแต่เช้าด้วย คือหลายๆอย่างมันผิดกับที่เราเคยเป็นมาตั้งแต่เด็กนะ ตอนเด็กๆเราเป็นโยมมันก็ดีอยู่แล้วนะ จะอยู่ที่บ้านกินแล้วก็นอนตื่นมาประมาณสักห้าโมงเที่ยงเหมือนกันสามเณร พ่อแม่ก็ไปเรียกพระอาจารย์ก็ตื่นมากินข้าวแต่ก่อนก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่พอเรามาบวชที่เป็นสามเณรนี่ผิดกันมากเลยนะชีวิตนี่คนละเรื่องกันเลยเคยตื่นสายก็ตื่นเช้า เคยไปเล่นก็ไม่ได้ไปเล่นเหมือนก่อนเคยไปดู ทีวีสนุกสนานเมามันก็ไม่ได้ทำเหมือนแต่ก่อนนะต้องมาอ่านหนังสือต้องมาสวดมนต์ ต้องมาบิณฑบาตต้องมาตีตาด ดูแลพระดูแลครูบาอาจารย์ แต่ว่าด้วยความที่ใฝ่ดีของพระอาจารย์เราก็เอ้าเพิ่นว่าไงเราก็ว่าตามเพิ่น เพิ่นสอนไงเราก็ว่าตามไม่เบื่อหน่ายต่อคำสอน หมู่คณะที่อยู่ด้วยกันมานี่ ห้าร้อยรูปนะ คิดดูมันมันเยอะหรือว่ามากขนาดไหน คนที่มีความคิดแตกต่างจากพระจากพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ มีความคิดว่า เราน่าจะได้เล่นมากกว่านี้นะเราน่าจะได้ดูทีวีตามอัธยาศัย เราน่าจะได้ฟังเพลงเล่นเกมตามอัธยาศัยเราจะมาลำบากทำไมมาเป็นเณรนี่นะ เราไปเราไปเป็นเพศอื่นดีกว่าเพราะอยู่เป็นพระมันนี่มันลำบากเหลือเกินนะจะเล่นอะไรทำอะไรก็ลำบากโดนครูบาอาจารย์ดุด่าว่ากล่าวอีกต่างหากโอ้ยถ้างั้นเราสึกไปดีกว่าสึกไปทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบเก้ารูป เกือบห้าร้อยนะเหลือแค่รูปเดียวนะ สึกไปหมดเลยที่คิดแบบนี้นะ ก็ต้องสึกไปหมด อยู่กับเป็นพระไม่ได้ เพราะว่าพระศาสนา หรือว่าพระศาสนาของพระพระพุทธเจ้าเราเนี่ยถ้าคนไม่ดีจริงๆนะมันก็อยู่ลำบาก เหมือนกับเหมือนกับที่อยู่ในน้ำทะเล น้ำทะเลมันก็จะซัดของไม่ดีขึ้นฝั่งฉันใดนะ คนที่ไม่รักษาพระธรรมวินัย มัวแต่เล่น หรือว่าไม่ทำกิจของพระของเณรให้สมบูรณ์ ก็อยู่เป็นพระลำบากเลยนะ เอาเป็นว่าสึกไปทั้งสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนเพราะมีความคิดว่า ห่วงเล่นอยู่ ยังอยากจะไปจีบสาวยังอยากจะไปเล่นยังอยากจะไป กินอะไรตามอัธยาศัย ยังอยากจะไปหาเที่ยว ก็ได้นะแต่ว่า ท่านเหล่านั้นก็ลาสิกขาหมด เป็นเพื่อนของพระอาจารย์นี่แหละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้ารูปสึกหมดเลย เหลือแต่พระอาจารย์รูปเดียวอยู่ เราไม่อยากสึกก็อยากสึกเหมือนกันนั่นแหละแต่มันสึกไม่ได้เพราะว่าแม่ไม่ให้สึก ก็เลยแต่เมื่อจะรับปากโยมแม่แล้วก็เอาละ เมื่อเราคิดจะบวชเป็นสามเณรคิดจะบวชเป็นพระแล้ว เราก็ต้องตั้งใจรักษาศีลรักษาพระวินัย แต่ก่อนเราเคยตื่นสายก็ต้องเราก็ต้องตื่นเช้ามากขึ้น เราเคยดูทีวีเราก็ต้องพยายามไม่ดูทีวี ทีวีก็ไม่มีนะตั้งแต่บวชมานี่ ยี่สิบเจ็ดปีนี่ไม่เคยมีทีวีนะ ไม่เคยมีทีวีเลยก็ยังอยู่ได้ถึงทุกวันเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งเราเคยไปเล่นเคยไปอยู่วัดไปหาเล่นหรือไปหาเที่ยวเราก็ต้องตัดออก หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้ทำเหมือนแต่ก่อนนะ ที่แรกก็คิดว่าจะทำไม่ได้นะสามเณร คิดว่าทำไม่ได้หรอกเพราะว่ายังคิดอยู่ว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะอายุสิบสองขวบเอง ตอนนั้นยังเป็นเด็กๆอยู่ยังคิดถึงแม่อยู่ ตอนเย็นๆมาก็มันร้องไห้คิดถึงโยมแม่ แต่พอทำไปทำไปมันก็ทำได้มันเป็นนิสัยใหม่เอาไปเอามามันดี ชุ่มเย็นหัวใจนะ เห็นหมู่คณะสึกไปสี่ร้อยเก้าสิบเก้ารูปก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้ยถ้าเราทำเหมือนเขาเราต้องสึกแน่ๆเลย อันนี้ก็เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะที่มาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์จะได้เตือนใจเราเอาไว้ ในขณะที่เราบวช วันนี้เราก็บวชได้สี่วันแล้วเหลืออีกวันที่สิบหกเราก็ลาสิกขา ก็ขอให้เราตั้งอกตั้งใจ สวดมนต์ ให้พรยถาสัพพีก็สวดให้ได้ คำลาสิกขาที่สามเณรที่จะท่องต่อไปก็ต้องท่องให้ได้ เราจะไปทำอย่างอื่นก็แล้วแต่ แต่มันอดใจไม่ไหวก็อันนั้นก็พิจารณาเอาก็แล้วกัน ถ้าถ้าพูดเยอะบอกเยอะตำหนิเยอะเดี๋ยวมันจะผิดใจกันมันก็ไม่ดี เพราะพระอาจารย์ก็น่าจะห้ามไว้ตั้งแต่บวชแรกๆนะตอนนี้มันมาครึ่งทางแล้ว ฉะนั้นก็ ให้สามเณรได้คิดใคร่ครวญดูว่าสิ่งที่พระอาจารย์พูดเนี่ยมันมันมันเป็นยังไงมันถูกหรือมันผิด พระอาจารย์ก็ดำเนินมาอย่างนี้แหละตั้งแต่สิบสองขวบก็ต้องตัดอกตัดใจเอา มันจึงได้บุญกุศล โยมพ่อโยมแม่ก็หน้าตาเบิกบานได้บุญก็เพราะว่าพระอาจารย์ทำแบบนี้นะเพราะว่าตั้งใจบวช เอาละทีนี้เราจะได้แผ่เมตตากัน